สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชม งานก่ออิฐ เป็นแบบใต้ท้องคานนะครับคานของเราก็จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ ส่วน ที่เราก่อตอนนี้นะครับมันมีขนาดประมาณสี่สิบเซนครับเราก็ใช้วิธี ก่ออิฐเอานะครับ แทนแทนที่เราจะมา ตั้งตุ๊กตานะครับทำแบบท้องคานเราก็ก่ออิฐเอาเลยตอนนี้ได้เอาคานมารับชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังก่อนะครับ ก่อเพื่อทำเป็นแบบใต้ท้องคานนะครับ ประมาณประมาณสี่สิบเซนครับ ประมาณสี่สิบเซน ที่เราทำการก่อรอบตัวบ้านนะครับส่วนภายนอกนั้นเราจะก่อเป็นอิฐ มอนแดงนะครับเป็นอิฐมอนแดงจัมโบ้นะครับ ช่างไก่ก็เราก่อทำธรรมดาครับก่อตามลายแนวเส้นเชือกเอ็นตัวนี้นะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับเราก็จะทำการ เทคอนกรีตนะครับเทคอนกรีต ให้เต็มร่องเลยนะครับ พาไปดูด้านนอกนะครับด้านนอกเรา ก่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นด้านนอกครับ ช่างอาคมก็กำลังก่อนะครับ เห็นแบบนี้ครับเราก็เว้นเอาไว้นะครับสองเซนครึ่งครับเพื่อที่ตัวแบบนะครับแบบข้างคานของเราก็จะมาตั้งไว้แล้วก็พับเหล็กตรงนี้เอาไว้นะครับมันก็ง่ายนะครับง่ายต่อการเข้าแบบเข้าแบบนะครับ นี่ เราจะ โผล่ไว้แบบนี้เลยนะครับไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่ตัวแบบเรามาตั้งตรงนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับส่วนด้านในเราก็จะ กรอกด้วยคอนกรีตให้เต็มนะครับให้เต็มเพื่อจะเป็นแบบท้องคานของเรานะครับ บ้านของเรายก ยกไม่สูงครับ ยกเจ็ดสิบห้าเซน ระเบียงหน้าบ้านนะครับส่วนภายในบ้านก็ แปดสิบห้าเซนนะครับ ด้านนู้นก็ก่อคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงาน ก่อนะครับก่ออิฐครับเราก็ จะใช้เวลา ในการก่ออาจจะ นานนะครับประมาณ สามสี่ วันน่าจะ ก็ไม่เสร็จก็ใกล้เสร็จนะครับ สามสี่ วันนะครับ ก็จะมีคันทรงคันซอยห้องน้ำด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามาตั้งแบบก็ มันเข้าไปรื้อยากนะครับ เพราะมันต่ำนะครับมันเตี้ยนะครับมันแค่ ตัวสี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซนเองนะครับค่อนข้างที่จะเตี้ยเลยนะครับ ฝนก็ตกลงมาดีๆนะครับนี่ มาอัดมายุบให้ตัวดินฐานรากของเรานั้นแน่นนะครับ ลีนเราเทสิบเซนเลยนะครับ ลีนเพื่อที่จะมารับ มารับรองมาลองรับนะครับก่อผนังก่ออิฐครับก็ ไม่จำเป็นที่ต้องทำคาน คอกลาก ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ หรือ สิบห้าคูณสิบห้า หรือ ยี่สิบคูณสิบห้า นะครับ เราเอาลีนมาเพื่อก่ออิฐเพื่อจะเป็นตัว ทำแบบรับท้องคานนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นการประหยัดนะครับ ส่วนดินที่รองรับลีนลีนนั้นมันแน่นนะครับแน่นมากนะครับ ก็ไม่หักนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้ลีนเราหักได้เพราะว่าดินเป็นพื้นดินเดิมนะครับมันก็ที่จะแข็งนะครับส่วนตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่แถวฐานรากนี่เราก็บดอัดดีๆนะครับอัดน้ำแล้วก็อัดดินอัดน้ำอัดดินเข้าไปนะครับ ส่วนไหนที่โดนฝนแล้วเป็นโพรงเราก็อัดดินเข้าไป นะครับใต้ลีนนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะแน่นนะครับ ส่วนโซนนู้นก็จะเป็น รอบนอกจะเป็นอิฐแดงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้รับชมเป็นระยะระยะนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ มาทักทาย ช่วงบ่ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หลังนี้ ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ